กฎหมายนี้หนีตำรวจ เอ้า
How many of these sons of
มันยังไงเพื่อนมันยังไง ไหน
Keep riding, Morgan!
หรือว่าเรายิงผิดวะเมื่อกี้เรายิงผิดตัวเหรอ
Don't have much choice.
มันยิงผิดตัว ใช่ปะ
More of the bastards!
ไปแล้วครับไปแล้ว
Join the party, boys!
มาแล้วมันมาแล้ว เอา ไหน ไอตัวนี้ อ้าวจัด
More riders!
มาอยู่
You go down!
เฮ้ย เอา มาดิ ไหน ล่วงมาแล้ว มา จัด เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาดิ สักนัดไหมล่ะ อ้าวจัด บอกแล้วอย่าห้าว แม่มันจริงๆ
Hey, mister! Help me!
เอา
Died and I'm stuck here. You gotta help me, mister.
ม้าตายอีกเร็วเหรอ โอ้ย เพื่อนเอ้ย
Come on, mister. It won't take long.
<sighs> Sure, I can help.
How about we skip the small talk, eh?
ขึ้นมา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Nice try.
พูดดีไม่พูด